สวัสดีครับ ชุดสี่ครับ มาพูดเรื่องเทคนิคกันหน่อย อ่าอันนี้ลูกเล่นแล้วครับ เอ่อลองลองฝึกแต่ละช่วงช่วงให้ดีแล้วก็พอเรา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 รู้สึกว่าเรามันรีแลกซ์แล้วก็มันเข้ามาอยู่ในตำแหน่งมือเราด้วยที่ว่าเราไม่สนใจเรื่องนี้ละ เราจะฟังเสียงแล้วก็แต่ว่าต้องมีเทคนิคเบดิเทคนิคอีกตัวครับ การเหวี่ยงเขาเรียกว่า double time ครับ แตกแตกนะครับ แตกแตก แตกนี่ครับผมให้ดูครับ พอพอพลาดขึ้นมา แตกนะครับ แล้วก็มี double time แตกแตกแตกนะครับแตกแตก แตกแตก แตกแตกได้ยินไหมครับ แตกแตก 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 อ่านี่ครับนี่หนึ่งเทคนิคครับสวัสดีครับ